ยังไม่ลงมือกันอีกเหรอ
อ๋อเสียงเสียง
ดูท่ามันจะเป็นจ่าฝูง
จำเป็นต้องจัดการมันให้ได้ก่อน
ไม่ได้ เสียงเสียงยังอยู่กับพวกมัน
อยากให้สตรีคู่นี้รอดชีวิต ก็เอาชีวิตพวกเจ้ามาแลกสิ
อย่านะ
เดี๋ยวซะ เอาไงดี
อ๋อ
เราตอบรับเงื่อนไขของเจ้า เจ้าอ้วน เสียงเสียงให้เป็นหน้าที่เจ้าแล้ว
อืม
กระต่ายอรชรทักษะกระดูกวิญญาณกายส่วนไร้พ่าย ทำตามแผนได้
อะไรกัน
พยัคฆ์ขาวสังหารสิ้น
แสงเทพสีม่วง
เสียงเสียง ข้าปกป้องเจ้าได้แน่
พวกเจ้ามันล้นหาที่ตาย
ลักษณะนี้มัน
รอระห่ำ
ไงดี
ข้าเองพวกเจ้าถอยไป